เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 3-9 เมษายน 2566 จะเป็นอะไรก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า 3-9 เมษายน 2566 จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรสับสดๆมาดูกันเลยค่ะ ว้าวต้องบอกเลยนะว่าสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้คือสิ่งที่คุณ อ้อนวอนหรือร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คุณไปขอพรอะไรไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานการเรียนสุขภาพโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ที่คุณขอพรไว้ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณขอพรไว้ใน 3-9 เมษายน 2566 นี้มีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้แบบไม่คาดฝันเนอะมีโอกาสว่าจะสำเร็จผลหรือว่าเป็นไปดังใจปรารถนาเป็นไปตามที่ขอพรมามีโอกาสว่าพรที่ขอไปจะได้มาแบบฟลุกๆแบบปุบปับฉับพลันเนอะ มีโอกาสจะได้จากสิ่งเหล่านี้นะหรือบางคนอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบางเรื่องที่คุณอาจจะคิดหรือคาดว่าไม่น่าจะได้หรอกไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกไม่น่าจะให้ได้หรอกแต่เป็นไปได้ว่า 3-9 เมษายนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาคุยกับคุณแล้วมอบโอกาสดีๆนี้ให้คุณนะต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ดวงเด่นดวงโดดเด่นมีบุญวาสนาบารมีมากๆในช่วงสัปดาห์นี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณน่าจะไปเดินสายทำบุญก็ดีไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็ดีนะบุญกุศลที่มันมาจากภายในของคุณเนี่ยมันทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นกุศลนะการที่คุณสร้างบุญสร้างบารมีมาโดยตลอดมันทำให้บุญภายในของคุณมันเกิดแล้วส่งผลให้ดึงดูดสิ่งดีๆจากโลกภายนอกมาสู่ชีวิตคุณด้วยอะเวลายังมีเหลือขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณว้าว เสน่ห์มาออร่าเกิดจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณมีเซนส์อยู่แล้วแหละว่าคุณจะได้อะนะคะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้คุณอาจจะมีเซนส์คุณอาจจะฝันหรือคุณอาจจะรู้สึกหรือสัมผัสได้คุณจะมีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจว่าคุณจะได้สิ่งนั้นสิ่งที่คุณขอน่ะสิ่งที่คุณต้องการน่ะคุณมีความเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าคุณจะได้มันคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษคุณจะรับรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้แล้วมันจะได้แบบฟลุกๆแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือคุณอาจจะปฏิเสธบางครั้งเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ลึกๆในใจคุณเชื่อว่าคุณจะได้และแน่นอนว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสจะได้สมหวังดังใจปรารถนาแบบไม่คาด